แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม Roblox map ต่างๆ เช่น ฟาร์มเพชร map Anime Adventure และ Evo ตัวละคร อีกทั้งยังมีไก่เพชร ห้าหมื่น เพชรและ หนึ่งแสน เพชร ส่วนใน map Blox Fruits ยังมีไก่ตันและรับทำผลตื่นอีกด้วย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Adventure แล้วนะคะ คิดถึงกันไหมหลังจากที่ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน ก็คือวันนี้นะคะเขาไม่ได้มาสุ่มตัวแล้วก็ไม่ได้มาสุ่ม trade เนาะ แต่ว่าเขาจะมาอัปเดต ไอ ดี ของเขาหลังจากที่ผ่านการเล่นมาตลอด หนึ่ง เดือนเนี่ย ไอ ดี ของเขาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างเนาะ แล้วก็จะมารีวิวตัวละครที่เขายังไม่เคยรีวิวเลยนะ ก็คือเจ้าตัว Thor เนาะเออ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ไอ ดี ของเราก่อนดีกว่าว่า ตอนนี้ ไอ ดี ของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างเนาะ อย่างแรกเลยก็คือ ไอ ดี ของเขาเนี่ยตอนนี้อะเลเวลตัวละครของเขานะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เนาะ ก็คืออีกนิดเดียวก็จะ หนึ่งพัน แล้วเนาะ เอ้ย หนึ่งร้อยสิ เออ ข้ามไปไกลเวอร์ อีกนิดเดียวก็จะ หนึ่งร้อย แล้วนะคะ ก็คือถือว่าค่อนข้างไวเนาะตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้เขาเลเวล เก้าสิบเก้า เนาะเขาไม่รู้ในสายตาคนอื่นไหวไหม แต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่าค่อนข้างไวเนาะ มาในส่วนของเพชรนะคะ เพชรเขาก็ยังอยู่ที่ สองแสน เหมือนเดิมเนาะ จากคลิปก่อนๆหน้านี้ที่เขาบอกว่าอยากให้มันครบ สามแสน เออ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสักทีเพราะว่าเอาไปสุ่มเล่นด้วยนั่นก็เลยยังอยู่ที่ สองแสน มาในส่วนของตัวละครนะคะ ตัวละครของเขามีประมาณนี้เลย ตัวละครของเขาก็จะมีตัว evo แล้วกับตัวที่ยังไม่ได้ evo ซึ่งตัว evo แล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เออ แต่ตัวที่เขาเล่นบ่อยๆ หรือว่าหยิบใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวไอเซนกับเมทัลไนท์แล้วก็ตัวตัวปั๊มเงินที่ทุกคนน่าต้องมีก็คือบูมาแล้วก็สปีดเวนดี้นี่ก็คือตัวสำคัญนะในการลงด่านอะถ้าใครไม่มีก็ไปหามานะคะ มันดูเหมือนจะไม่สำคัญแต่มันสำคัญซากุระก็สำคัญนะคะทุกคน ในส่วนของไอเซนนะคะ เขารู้สึกว่าไอเซนอะดีกว่าเจ้าตัวหลอดโบลอน ก็ไม่รู้สิรู้สึกการโจมตีมันแรงกว่า แล้วก็วางตัวก็ได้เยอะกว่าด้วยเออถึงแม้ตัวนี้จะเป็นตัว secret เนาะแต่เขารู้สึกว่ามันก็สู้ไอเซนไม่ได้อยู่ดีเพราะไอเซน meta กว่าอะไรเงี้ยในความรู้สึกนะเออนี่ก็จะเป็นเจ้าตัว Thor นะคะ ที่เขาจะมาเล่นให้เพื่อนดูในวันนี้ จะบอกว่าเอามารีวิวก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงข้อดีข้อเสียอะไรมากขนาดนั้น เจ้าตัวนี้นะคะได้จาก Battle Pass เนาะก็คือคาวฮันนั่นเอง ถ้าใครสามารถปลดล็อกได้ถึงเวล ห้าสิบ แล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้มานะคะ วิธีปลดล็อกคาวฮันก็คือการลงด่าน Infinity หรือว่าเล่นด่านเนาะก็จะได้เจ้าตัวคาวฮันมา พอสะสมถึงเวล ห้าสิบ แล้วก็จะได้เจ้าตัว Shiny Thor มานะคะ ก็อย่ารอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันเลยดีกว่าส่วนในทีมที่เขาเอามาวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะเป็นตัวที่พูดถึงไปข้างต้นเนาะ ก็จะเป็นสปีด ไอเซน เวนดี้ บูมา แล้วก็ซากุระเนาะ ตัวแบบเด่นๆสำคัญในการลงด่านแต่ละด่านเลยแหละ แล้วก็จะมีตัวที่เราจะรีวิวหรือว่าเล่นให้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะซึ่งด่านที่จะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นด่าน Planet Namek เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะไม่เล่น Infinity เนาะจะไปเล่นเป็นแบบด่านธรรมดาเล่น Act หกดีกว่าอะไรเงี้ยเจ้าตัวนี้หลายๆคนอาจจะมีแล้วนะคะถ้าสะสมคาวฮันถึงเวลห้าสิบแล้วซึ่งเจ้าตัวนี้เขายังไม่เคยเล่นเลยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามันยังเวลหนึ่งอยู่เนาะที่ให้ดูเมื่อกี้เออถ้าไม่เห็นก็ก็กลับไปดู หลังจากที่เราวางมาได้สักแป๊บนึงนะคะเจ้าตัวนี้นะคะจะใช้ตังในการวางครั้งแรกคือ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนเนาะก็ไม่ได้เยอะมากนะคะก็ standard เท่าๆไอเซนเลยเออพลังโจมตีเริ่มแรกของตัวละครของเขานะคะจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสามเนาะพอเอาก็จะเป็นแปดร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะที่มันน้อยเพราะว่าตัวละครของเขานะคะยังอยู่เวลหนึ่งอยู่เออถ้าแบบเวลร้อยอันนี้ก็จะต้องแรงกว่านี้แน่นอนแต่ว่านี่มันยังเวลหนึ่งอยู่เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาเล่นเลยก็มันก็เลยน้อยนะคะ เวลา cooldown จะอยู่ที่ หกจุดสาม เนาะพออัพแล้วมันก็จะไม่เปลี่ยนอัพเกรดครั้งแรกอะใช้ตังค์ สองพันสองร้อย เนาะก็คือ standard ทั่วไปเลย สองพันสองร้อย พออัพมาถึงขั้นนี้นะคะพลังโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด เวลา cooldown ก็ไม่เปลี่ยนนะคะทุกคนจะบวกเพิ่มคือชอแฮมเมอร์เนาะถึงตอนนี้แล้วการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะคะทุกคนเป็นการรวมพลังไว้ที่คอแล้วก็แบบทุบไปข้างหน้าปล่อยพลังสายฟ้าไปข้างหน้านั่นเองเจ้าตัวนี้นะคะเขาลองเล่นไปตาหนึ่งจะอัพได้อยู่ที่ประมาณเก้าครั้งเนาะแล้วก็พลังโจมตีจะอยู่ที่ แปดพัน กว่าๆถ้าถ้าไม่วางซากุระลงไปนะเพราะว่าซากุระมันบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาว่าอันนี้น่าจะแบบไม่ถึงไม่ถึงตอนมันตันเพราะว่าเขาเลือกเป็นด่านที่ไม่ใช่ Infinity เนาะเป็นด่านธรรมดาเออเล่น Act หกแล้วทำไมเราไม่เลือก Infinity มาจะได้เห็นรู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะแต่หลายๆคนอาจจะแบบไม่ค่อยหยิบมาใช้ไม่ค่อยหยิบมาเล่นกันเพราะว่ามันก็สู้ไอเซนไม่ได้อยู่ดีถ้าในทีมของเพื่อนๆมีไอเซนอยู่แล้วนะเออพูดเลยว่ามันก็สู้ไม่ได้อะเพราะว่าไอเซนโหดกว่าเจ้าตัวละครนี้นะคะมาจากอนิเมะเรื่องมหาศึกคนชนเทพเนาะเอออาจจะแตกต่างจากในหนังเพราะว่าในหนังก็จะแบบถึกบึกบึนไม่ได้ผมยาวอะไรขนาดนี้เนาะและหลายคนอาจจะดูแล้วหรือว่ายังไม่ได้ดูเขาก็ไม่รู้อะแต่เขายังไม่ได้ดูเออก็ดูไปแบบจิตเดียวจริงๆอะเป็นคู่แรกเลยมั้งในการต่อสู้อะในอนิเมะนะตอนแรกเห็นผมยาวแบบนี้บางทีเขาคิดเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนก็คือแบบมันดูแบ๊วอะผมยาวอะไม่ได้บูจี้นะแต่แบบมันแบ๊วจริงๆถ้าอัพขั้นต่อไปก็จะบวกเพิ่มคืออะไรสักอย่างเจลรอดหรือเปล่าอ่านถูกไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้สามารถตีแอร์ได้หรือเปล่าพออัพตันอะแต่เขาว่าน่าจะไม่ตีนะเพราะว่าบางตัวมันก็พออัพไปได้ระดับหนึ่งมันก็จะตีแอร์ไงตอนนี้รูปแบบการโจมตีก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนจะเป็นการขว้างขวานเอ้ยขว้างค้อนไปข้างหน้าเออมันเรียกค้อนใช่ไหมเออขว้างค้อนไปข้างหน้าแล้วก็ เป็นบูมเมอแรงรับมาแล้วก็ไปทุบนะคะ ซึ่งตอนนี้พลังโจมตีจะอยู่ที่ อ้าว ยังไม่ทันพูดเลย อะไรเนี่ย ช็อต feel สุด ตอนนี้ก็เวลสองนะคะทุกคน เนี่ย เห็นปะ เขายังเวลหนึ่งอยู่เลย ไม่ได้ผ่านการเล่นใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะ พูดถึงไหนแล้วเนี่ย เออ ลืมไปซะแล้ว อ๋อ เมื่อกี้พลังโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่นะ ประมาณ ห้าหกเจ็ดแปดพันอะ เออ ประมาณเนี้ย มารีวิวตัวจริงปะเนี่ย เออเหมือนมาเล่นโชว์เฉยๆอะงง ช็อต feel สุด ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปนะคะทุกคน เจ้าตัวนี้ถือว่าไม่ได้แย่เนาะสำหรับมือใหม่แล้วก็ถ้ามีในครอบครองมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ แต่ถ้าในทีมเราอะมีไอเซนอยู่แล้ว หรือว่ามีตัวที่มันดีกว่านี้อยู่แล้ว เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแบบเฉยๆนะคะ เออ อย่างที่เขารู้สึกก็คือเขามีไอเซนอยู่แล้วเนาะ มีตัวที่มันดีกว่านี้เขาก็รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ก็คือเฉยๆน่าจะไม่ได้หยิบใช้บ่อยอะไร เพราะว่าเรามีตัวที่หยิบใช้บ่อยอยู่แล้วเนาะ แต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ เขาอยากให้ทุกคนนะคะ มาแบบช่วยเขาหน่อย ก็คือเขาอะอยากแต่งตัวตัวละครของเขานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ เออ ยังไม่มีการแต่งตัวใดๆเลยทั้งสิ้นเนาะ เขาอยากให้เพื่อนๆอะช่วยกันแบบว่าส่งไลฟ์สไตล์ที่เพื่อนๆคิดว่าน่าจะเหมาะกับเขา หรือว่าเพื่อนๆอาจจะชอบอยากแนะนำเขาเนาะ ส่งเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของเขานะคะ ชื่อเดียวกับชื่อช่อง YouTube เลยก็คือ KT Inwondergame นะคะ เขาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกแล้วก็ได้แบบว่าพูดคุยกับเขาเนาะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ ในแชทเพจหรือว่าอาจจะคอมเมนต์อะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เนาะ ถ้าแบบว่าไลฟ์สไตล์ไหนถูกใจเขานะ เขาอาจจะแจกรางวัลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะว่ารางวัลคืออะไร เดี๋ยวรอลงคลิปก่อนแล้วเขาก็จะบอกนะคะว่าของรางวัลคืออะไรเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อยากให้มาเล่นกันเยอะๆ อยากให้มาแบบว่าส่งมาให้เขาดูกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะสร้างโพสต์ไว้แล้วก็เพื่อนๆก็เอารูปหรือว่าอะไรไปเม้นได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขา เขาจะพยายามลงคลิปให้บ่อยกว่านี้ทุกคนจะได้หายคิดถึงกันเนาะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ